สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่TAEMI MONEY วันนี้เราจะไปดูยุคที่โลกทั้งใบ ยึดกติกาเดียวกัน นั่นคือทุกค่าเงินต้องค้ำด้วยทองคำนี่คือ Gold Standard ในรูปแบบคลาสสิก 1821 ถึง 1914 เราจะเห็นตั้งแต่บทบาทของเซอร์ไอแซคนิวตันที่มินต์การประกาศ Gold Standard ของอังกฤษ การที่ทั้งโลกเดินตาม และแม้แต่บ้านเรา สยามยุครัชกาลที่ 5 ที่เพิ่งเปลี่ยนจากพุทธด้วงเป็นบาทไทย ก็อยู่ในกระแสโลกนี้ด้วย ช่วงที่ 1 จุดเริ่ม อังกฤษประกาศใช้ทองคำเป็นมาตรฐาน ต้นศตวรรษที่ 19 1821 อังกฤษประกาศอย่างเป็นทางการว่า เงินปอนด์สเตอร์ลิงค้ำด้วยทองคำปูพื้น ก่อนหน้านี้อังกฤษใช้ระบบ bimetallic ทองบวกเงิน แต่ราคาเงินทองแกว่ง เซอร์ไอแซคนิวตัน ใช่ครับ นักวิทยาศาสตร์แรงโน้มถ่วง เคยดำรงตำแหน่ง Master of the Mint เขาปรับอัตราแลกเปลี่ยนเงินทองใหม่ ผลลัพธ์ ราคาของเงินถูกกำหนดต่ำไป คนหันไปเก็บทองมากกว่า ระบบจึงกลายเป็น Gold Dominated อังกฤษเป็นประเทศการค้าระดับโลก เมื่ออังกฤษยึดทองเป็นหลัก ทุกประเทศอื่นค่อยๆทำตาม Mini Story 1 ชาวอังกฤษถือธนบัตร แล้วมั่นใจว่าไป Bank of England สามารถแลกทองได้เสมอ ความมั่นใจนี้กลายเป็นรากฐานที่ทั้งโลกเชื่อถืออังกฤษ ช่วงที่ 2 กลไก Gold Standard และ Price Specie Flow หลักการ ทุกธนบัตรมีน้ำหนักทองหนุนหลัง เช่น 1 ปอนด์เท่ากับกี่กรัมทอง Bank of England เก็บทองสำรอง พิมพ์เงินให้รัฐได้ แต่ต้องรักษาอัตราแลกเปลี่ยนทอง กลไก Price Specie Flow ของเดวิดฮิวมถ้าประเทศเกินดุล ทองไหลเข้า เงินเพิ่ม ราคาในประเทศสูงขึ้น ส่งออกชะลอ ถ้าขาดดุล ทองไหลออก เงินหด ราคาตก ส่งออกมากขึ้น ในทฤษฎี ระบบนี้ปรับสมดุลอัตโนมัติ Mini Story 2 เหมือนมีถังน้ำทองคำที่เชื่อมกัน ถ้าถังหนึ่งล้น น้ำก็จะไหลไปอีกถัง จนระดับเท่ากันเอง ช่วงที่ 3 ยุคทองของ Gold Standard 1821 ถึง 1914 ศตวรรษที่ 19 การปฏิวัติอุตสาหกรรม บวก Gold Standard เท่ากับการค้าโลกพุ่ง ค่าเงินประเทศใหญ่คงที่ สัญญาระหว่างประเทศง่าย นักลงทุนมั่นใจ การค้าเสรี บวกเรือกลน้ำ บวกรถไฟ บวกโทรเลข ช่วยให้โลกเชื่อมต่อกันมากขึ้น ลอนดอนกลายเป็นศูนย์กลางการเงินโลก นักลงทุนอังกฤษปล่อยทุนไปสร้างรางรถไฟที่อเมริกา เอเชีย และอเมริกาใต้ มุมมองไทย รัชกาลที่ 5 และเงินบาท ยุครัชกาลที่ 5 คริสตศักราช 1868 ถึง 1910 ไทยค้าขายกับเอเชียเป็นหลัก นิยมใช้เงินตราเงิน Silver Standard ประเทศในเอเชีย เช่นจีน อินเดีย สยาม ยังใช้เงินตราเงินเป็นหลัก เพราะปริมาณเงินทองมีจำกัด ปี 1898 พศ 2411 ร5 ประกาศเลิกใช้เหรียญพดด้วงที่ใช้มาหลายร้อยปี ตั้งบาทไทยเป็นมาตรฐาน บาทคือเงินใหม่ที่จับต้องง่าย ใช้ในระบบสากลได้ ปรับตัวเข้าสู่โลกการค้าสมัยใหม่ จุดต่าง อังกฤษ ตะวันตก คือ Gold Standard แต่ไทยและเอเชียเองเป็น Silver Standard เป็นหลัก Mini Story 3 ลองนึกภาพพ่อค้าจีน รับเหรียญเงินจากสยาม แล้วเอาไปซื้อสินค้าที่ฮ่องกงต่อได้ทันที เพราะภูมิภาคนี้ยังหมุนด้วยเงินเงินตรา ขณะที่ยุโรปทุกการค้าใหญ่ต้องมีทองหนุน ช่วงที่ 5 ข้อดีและเสน่ห์ของ Gold Standard ค่าเงินเสถียรทำให้การค้าโลกพุ่ง นักลงทุนมั่นใจ สัญญาง่าย รัฐบาลถูกบังคับให้มีวินัย ไม่สามารถพิมพ์เงินตามใจ นักลงทุนถือพันธบัตรหรือธนบัตรมั่นใจว่า ทองหนุนหลัง โลกช่วงนี้ถูกเรียกว่า ยุคทองของ globalization รอบแรก ช่วงที่ 6 ข้อเสียและความแข็งทื่อ ระบบเหมาะกับโลกสงบ แต่ถ้าวิกฤตหรือเงินทุนไหลออก ประเทศเจ็บหนัก ถ้าทองไหลออก ต้องบีบเงิน ดอกเบี้ยสูง เศรษฐกิจฝืด คนตกงาน เกิดวิกฤตเป็นพักๆ เช่น Panic 1939 Panic 1907 ของสหรัฐ ธนาคารแตก กลุ่ม Populist ในสหรัฐ เรียกร้องให้ใช้เงินสองมาตรฐาน ทอง บวกเงิน เพื่อให้มีเงินหมุนเวียนมากขึ้น Mini Story 4 ชาวนาอเมริกันบ่นว่า พืชผลราคาตก แต่หนี้ยังเท่าเดิม เพราะผูกกับทอง นี่คือเสียงสะท้อนของความแข็งทื่อ ช่วงที่ 7 จุดจบ WW1 และการล่มสลาย 1914 WW1 เริ่ม รัฐบาลต้องใช้เงินมหาศาล พิมพ์เงินเกินทอง ต่างประเทศระงับการแลกทอง Gold Standard พังทลาย โลกเข้าสู่ยุคเงินเฟ้อ หนี้ก้อนใหญ่ บทใหม่ของการเงิน สรุปใหญ่ Gold Standard ในศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 แสดงให้เราเห็นว่า 1. เมื่อเงินมั่นคง โลกการค้าและการลงทุนเฟื่องฟูที่สุด 2. แต่ความมั่นคงที่มากเกินไป ก็ทำให้ระบบแข็งทื่อ ไม่ยืดหยุ่นต่อวิกฤต 3. สำหรับไทยเอง แม้ไม่ได้ใช้ Gold Standard แต่การออกบาทไทย แทนพดด้วงในรัชกาลที่ 5 ก็คือการก้าวเข้าสู่โลกการเงินสมัยใหม่เช่นกัน นี่คือระบบที่คนยุคนั้นเชื่อว่าสมบูรณ์แบบ แต่สุดท้ายก็ถูกสงครามโลกทำลาย EP หน้าเราจะไปต่อกับผลพวงของสงคราม The Great Depression และการยึดทองปี 1933 เมื่อสหรัฐประกาศให้ประชาชนต้องส่งทองคืนรัฐ